สวัสดีครับ เจอออฟเนต้าติวานนท์ปทุมธานีอีกแล้วครับนะครับวันนี้ผมจะมารีวิวรถ ที่ถือว่าเป็นจุดขายคันแรกของโชว์รูมเราเลยนะครับ ก็คือ NETA V นะครับ แต่เป็นสีซากุระ pink ซึ่งตัวนี้นะครับ หลายคนจะรู้จักอยู่แล้วว่า เราเรียกกันว่าชมพู Black pink Black pink ยังไงครับ Black pink อย่างนี้เลยครับ หลังคาดำนะครับล้อแม็กดำนะครับ โลโก้ด้านหน้านะครับ เราทำเป็นน้ำพุสีดำให้นะครับ ตัวนี้นอกเหนือจากจะสวยหวานแล้วนะครับ ยังให้ความ เข้มดุดันไม่เกรงใจใครนะครับ นี่เลยฮะ NETA V คันนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมเองนะครับ จะพาคุณผู้ชมเนี่ยนะครับ เดินชมรถ Black pink ของเรารอบๆคันนะและมาดูกันว่านะครับ มันสวยถูกใจคุณผู้ชมไหมนะครับ หรือคุณลูกค้าที่กำลังตัดสินใจจะเลือกรถไฟฟ้าสักคันหนึ่งแนะนำครับ ชมพูพาสเทลคันนี้นะครับ แต่ง Black pink นะครับเซลล์ออฟจัดให้เหมือนเดิมครับ เป็นไงครับ เจ้าชมพู Black pink ของเรานะครับ หลังจากชื่นชมกับความสวยงามนะครับ หวานเข้มดุดันแบบนี้ไปแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมขอพูดถึงเรื่องโปรโมชั่นนะครับสำหรับข้าราชการและรัฐวิสาหกิจเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ เพราะว่าหลายคนนะครับมีคำถามเข้ามามากมายนะครับ เกี่ยวกับแคมเปญที่ดาวเริ่มต้นที่ศูนย์บาทนะครับ วันนี้ผมเน้นย้ำนะครับข้าราชการนะครับ ที่เป็นทั้งสมาชิกกบขและไม่ได้เป็นสมาชิกกบขนะครับ หรือแม้กระทั่งนะครับที่ทำในระบบเครือข่ายรัฐวิสาหกิจนะครับ ตรงนี้นะครับสามารถดาวเริ่มต้นสตาร์ทที่ศูนย์บาทได้เลยนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่กำลังสงสัยอยู่ว่านะครับ เอ๊ะอาชีพเราเป็นข้าราชการไหมหรือเป็นรัฐวิสาหกิจหรือเปล่านะครับ อยู่ในเครือข่ายคลุมเครือใช่หรือไม่ใช่นะครับ ผมแนะนำนะครับว่าให้ add ไลน์หรือโทรหาผมได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า หก หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สี่ ศูนย์ สี่ นะครับ เราจะได้รู้กันไปเลยนะครับว่าคุณลูกค้าเองจะดาวน์ที่ศูนย์บาทได้หรือไม่นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่นะครับไม่ค่อยพลาด ดาวน์เริ่มต้นที่ศูนย์บาทได้ แต่ถ้าเป็นอาชีพบุคคลทั่วไปนะครับ ดาวน์เริ่มต้นที่ เก้าพันเก้าร้อย บาทวันนี้ก็ยังทำได้อยู่เช่นกันครับนะฮะ อย่าลืมนะครับ สงสัยตรงไหนนะครับ ติดต่อผมมาได้เลยครับ ศูนย์ แปด เก้า หก หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สี่ ศูนย์ สี่ เบอร์ผม add ไลน์ได้เหมือนเดิม ไม่ว่าจะเป็น Black pink Black green Black grey หรือ Sky Blue แบบ Black Sky Blue เราก็ทำให้เช่นกันนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับเซลออฟจัดให้ครับ และทั้งหมดนี้ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ อย่ารอช้าครับ รีบจัดกับเซลออฟได้เลยครับ เกียบ